สวัสดีค่ะ นฤพร เข็มทอง ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนใบตองคลองกระจงค่ะ ความเป็นมาของกลุ่มใบตองคลองกระจงนะคะ ปี 2561 ข้าพเจ้าได้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองก็คือตำบลคลองกระจง ซึ่งมีทรัพยากรหลักทางการเกษตรเลยก็คือใบตองกล้วยตานี แล้วก็ที่กลับมาตอนนั้นเราก็ได้เจอปัญหาของเรื่องใบตองกล้วยตานีตอนนั้นนะคะ ราคาตกต่ำมากเลย แล้วก็การค้าการขายเขามีการแยกเกรดด้วย ก็ทำให้เรามองดูว่า เรา จะช่วยท้องถิ่นช่วยพื้นที่ของเรายังไงดี เราก็รวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนใบตองคลองกระจง เพื่อจะทำการแปรรูปเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรหลักของตำบลเรา โดยการนำใบตองจากใบ เดิมๆเนี่ยเราก็ขายใบตองสดกันอยู่แล้ว นี่เราก็เอา ขบวนการ ที่เรามีความรู้มีประสบการณ์จากที่เราอยู่ต่างจังหวัด มาทำการแปรรูปใบตองให้เป็นถ้วยเป็นจานเป็นภาชนะที่ใส่อาหารได้ค่ะ ค่ะขั้นตอนการผลิต ถ้วยจานที่แปรรูปเป็นภาชนะใส่อาหารนะคะ เราก็จะนำใบตองสด มาตากค่ะ มาตากก็โดยที่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยของพื้นที่ของตำบลคลองกระจงเนี่ยเขาจะนำใบตองสดเนี่ยนะคะไปตาก ที่หาดทรายเวลาหน้าแล้งก็คือ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยแม่น้ำยมจะแห้งเขาก็จะเอาใบตองไปตากบนหาดทรายให้ทรายเนี่ยดูดความชื้นออกจากใบตอง เราก็นำหลักการตรงนี้เนี่ยมาทำการทำใบตองให้แห้ง แต่ปัจจุบันเราใช้เป็นการตากแบบในโดมแบบแขวนเพื่อให้ถูกสุขลักษณะในการทำภาชนะที่ใส่อาหารค่ะ แล้วก็พอใบตองก็อยู่ประมาณ1วัน1วันเนี่ยเราตาก1วันใบตองแห้งเราก็มาทำความสะอาดแล้วก็ ฉีกออกจากก้านคัดแยกนะคะคัดแยกให้เป็นชิ้นขนาดตามภาชนะที่เราจะทำถ้าเราจะทำทรงจานที่มีความกว้างหน่อยเราก็จะต้องมีใบหน้าที่กว้างตามขนาดกับภาชนะเราถ้าเราต้องการทำทรงเล็กเราก็ใช้ใบตองที่มีขนาดเล็กแล้วก็ ส่วนของตัวผสานของเราก็จะเป็นแป้ง ถ้าเกิดว่าถ้าบ้านนอกเราเนาะถ้าสมัยก่อนน่ะเราเวลาเราจะทำถุงกระดาษเราจะใช้แป้งเปียก และการที่ตัวผสานของเราก็จะเป็นแป้งลักษณะอย่างนั้นที่เราใช้เป็นแป้งเปียกแล้วก็เราก็ขึ้นรูปโดยการใช้ความร้อน ก็จะมีเครื่องขึ้นรูป ความร้อนที่ใช้ในการขึ้นรูปก็จะอยู่ที่150 องศาถึง160 องศาส่วนเวลาในการขึ้นรูปเราจะใช้เวลาอยู่ที่2 นาทีครึ่งค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ภาชนะที่เราต้องการแล้วก็มาตกแต่งขอบแล้วก็ทำการ คัดเลือกคัดแยกใบไหนที่ไม่ได้มาตรฐานเราก็แยกออกแล้วเราก็ใบที่ได้มาตรฐานบรรจุเป็นแพ็ค แล้วก็ จำหน่ายขายนะคะ ค่ะสิ่งที่เราประทับใจในสิ่งที่เราได้ทำตรงนี้เลยนะคะก็คือว่า เราโชคดีที่อยู่ในพื้นที่ที่มีทรัพยากรที่มีความหลากหลายทางชีวภาพก็คือใบตองกล้วยตานี ก็ โชคดีตรงที่ว่าเรา ได้ นำเอาความรู้ประสบการณ์ที่เราได้ออกจากพื้นที่ที่บ้านคือพัดถิ่นไปเนี่ยนำเอาองค์ความรู้ตรงนี้เข้ามาพัฒนา ในบ้านเกิดของตนเองให้ มีผลิตภัณฑ์ที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดภาวะโลกร้อนก็อยากจะเชิญชวน พี่ๆ เพื่อนๆหรือน้องๆที่ทำงานต่างจังหวัด ถ้ามีโอกาสได้กลับมาในท้องถิ่นของตนเอง อยากให้ทุกคนที่ได้มีโอกาสนะคะนำเอาความรู้และประสบการณ์จากต่างถิ่นกลับมาพัฒนาพื้นที่ของตนเองเพื่อชุมชนของเราค่ะ ส่วนช่องทางการขายเลยก็จะมีเพจ ตำบลคลองกระจงแล้วก็ ในเพจของ เกษตรแปลงใหญ่ ใบตองคลองกระจงสุโขทัยส่วน Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นเข็มทองตอกตะมาก็เรียนเชิญได้เลยนะคะที่ 17/1 หมู่ 1 ตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะส่วนจะเป็นเบอร์โทรก็ 082-165-9242 ค่ะก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ